สวัสดีครับช่างตี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับเช้านี้ก็อยู่ที่คอกช่างตีครับเรือพิชาติฟาร์มครับบ้านหนองหว้าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับ ถ่ายทำวันที่17ครับเดือน6ปี67ครับช่วงเช้าครับมื้อนี้ตาเช้ายังน้อยอี
ครับ
ก3ชั่วโมงในเบิ้งครับ ช่างตีครับมื้อนี้มาจากโตครับ
มื้อนี้มาเปิดแบงค์อยู่3โค้ม3ตัวนะครับมี152นะครับแม่เป็นแม่ลูกลูกแม่กับมีนะครับแม่ทองพร้อมแล้วก็135เป็น มีลูกติดนะครับผมแล้วก็เป็นควายสาวอนาคตไกลตัวหนึ่งครับผม
ถือว่าผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์มือนี้ใส่ใหญ่ใส่150กว่าครับแล้วก็ติดทองมาแล้วชุด3หัวใจ แล้วก็แม่ทองอ้างครับบ่ผิดหวังกับมือนี้ติดตามไปจบคลิปครับ เอาทางตีโค้มแรกรายละเอียดครับ
ครับโค้มแรกนะครับผมเป็นโค้มแม่ลูกนะครับผมเป็นลูกตัวผู้นะครับ ส้นสูงของแม่เพื่อน137นะครับไปบวกลบ137บวกลบครับผม
ได้ลูกแยกตัวแล้วครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่3ในท้องครับ
นี่ครับให้เบิ้ง อัตลักษณ์หน้าตาทางเขาเพิ่นสวยเลยสวยมากตัวนี้
ครับ ครับ
ทรงเขา สมัยโบราณเฮานี่แหละ
ครับ
ควายไทยแท้ครับอัตลักษณ์ตาแต้มครับปีกผีเสื้อตาแต้มแจ่มจำข้ออ่องเอือกมักเผาหนาหนาหลวมหลวมอยู่ครับเนื้อหนังเพิ่น นี่ครับ เอาเบื้องด้านข้างครับ แม่สายอ้างครับตัวนี้
ครับผมสายอ้างสายหนาครับ
เรื่องความอ้างความเลือกนี่มาเต็มครับเบิ้งครับ ยาว อ้างลึกลำตัวนี่เป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ ขนาดลูกกินนมเนี่ยครับ ทักตอนลูกมาจังน้อยนะขนาดลูกกินนมเนี่ยครับเบิ้ง นี่ครับ คลอดลูกมาได้จักเดือนก่อน
ตัวนี้ได้2 เดือนครับอ้าย
2 เดือนยังไม่สูบเลยครับเบิ้งครับ
ครับผม2 เดือนก็3
กำลังคืนครับกำลังคืน
เดือนแล้ว แม่ครับ ลูกเป็นลูกตัวผู้นะครับผมตัวนี้
ลูกของตัวใดก็ครับ
เป็นลูกเบิ้มเบิ้มจูเนียร์ครับผม
โอ้ตัวดี
ตัวดีตัวงามครับ
คอขาใหญ่กระดูกแข้งขาดีสีดอกเล้าครับ
ใจลูกน้ำนมเพิ่นดีครับค่อยแม่นี่ครับ
<coughs> เบิ้งฐานเต้านมเพิ่นใหญ่ ฐานเต้านมใหญ่
เบิ้ง
เบิ้งครับฐานเต้านม
ทั้งท้ายเนาะไอ้เนาะ
เบิ้งครับฐานเต้านมใหญ่มาก
ครับผม
ท้ายสวยท้ายกว้างผู้หางยาวเลยคอครับเบิ้งลูกเพิ่นมานี่ ท้ายเต็มเต็ม สวยครับ
ครับ
เอายางครับยางไว้ไหมพี่น้องเขาเบิ้ง
เป็นควายที่เชื่องพร้อมได้ไอ้เชื่อง แต่มื้อนี้เพิ่นมีอาการหูบอยากเป็นสัตว์อยู่ครับ
จะขึ้นเราเตี๋ย
แม่นครับ
โอ้ถือว่าเป็นแม่ที่ส่งลูกปีต่อปีแล้วนะขึ้นไว้
ครับผม
แบบนี้แหละครับอย่าปล่อยโอกาส ขึ้นรอบแรกก็ใส่รถครับ เขาเลี้ยงเอาลูกมันอยู่แล้วครับควายยังสิเลี้ยงเอาลูกอยู่แล้วครับลูกเพิ่นแหละครับจะขึ้นกำไรขึ้นทุนเขา ยิ่งได้ปีต่อปีนี่ยิ่งดีครับเบิ้งครับ เป็นควายที่งามครับ
ครับ
เปิดแบงค์อะไรครับคมนี่
ตัวนี้เปิดอยู่ 49,000 ครับผม
โอ้ราคานี่หาใส่ครับ แม่ท้องว่างๆกับราคานี่ผมก็ว่าสบายมากเลยครับเฉพาะตัวแม่เพิ่น
ครับ
ถ้าลูกเพิ่น ได้5-6 เดือนจับขายได้กับราคานี่แหละ
ครับ
ราคา30,000 40,000นี่ผมว่าได้แม่ฟรีเลย
ลูกเพิ่นงามครับกี่เหลีย
แม่นเพราะว่าลูกเพิ่นงาม วันนั้นราคานี่ถือว่าโปรโมชั่นสุดๆครับมื้อนี้
ครับผม
ว่าราคา49,000แม่ลูกนี่ถือว่า พอซื้อมากบ่ยังเสียวยังไงครับ
ครับ
ซื้อลูกแถมแม่หรือซื้อแม่แถมลูกเลยครับราคานี้
จังเอาไปผสมเอาไอ้
แม่นหันผู้ใดทันรอบนี้ครับมืออื่นมือฮื้อบางทีเพิ่นอาจจะขึ้นยาวขึ้น 2-3 มื้อเอาไปผสมเอาครับลูกยานมจับขาย 3-4 หมื่นสบาย
ครับผม
ได้แม่ฟรี
ครับ ต่อไปอาจจะเป็นตัวแม่ก็ได้เพราะเพิ่นได้ลูกผูแล้ว
เนี่ยครับ แม่น
ครับ
เรายังสดๆครับหนังหลวมๆหรือเอาไปเปิดราคาไม่นี่กับบ่อาย
ครับ
<laughs> เอาไปมือนี้มืออื่นเปิดจัก59,000ก็สบายครับ
ครับผม
<laughs>
อันนี้เปิดแบงค์ครับผมราคาสามารถไปต่อได้แล้วก็สามารถเอาไปเลี้ยงได้บ่ขาดทุนครับ
แม่นครับเฮ็ดได้หลายอย่าง เลี้ยงก็พอซื้อเลี้ยงเอาไปเปิดต่อกับมีกำไร
ครับ ครับรับประกันตำหนินะครับผม
หู้เชื่องพร้อมครับ
ครับผม
เป็นควายงามควายงาม ควายหนาควายอ่างควายลึกครับแม่นี่เลยครับลูกนี่ขาวจุนพูนเหลืองอุ้ยหุย สีดอกเล้าครับ เอาครับตัวต่อไปนะครับ
ครับผม
ตั้งตีโค้งที่สองเขาแม่ลูก
ครับผมแม่ลูกชุดสามหัวใจครับลูกแม่ครับอ้าย
นี่แหละครับที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่หัวคลิปว่าแม่บอกใส่151
51บวกครับ
51บวกด้วยซ้ำครับ เราเป็นชุดสามหัวใจเขาเห็นเพิ่นจ้อยๆยังเสียเขาอย่าเพิ่งไป ว่าเพิ่นขี้ร้ายได้ครับเขาเบิ่งการส่งลูกเป็นหลัก
ครับ
เลี้ยงควายใหญ่ๆสูงๆที่เอาลูกได้ครับเขาไม่ได้เลี้ยงเอาโตเพิ่น เนี่ยครับสามหัวใจขอรายละเอียดแม่เพิ่นก่อนครับ
ครับผมรายละเอียดแม่เพื่อนนะครับเป็นลูกตัวที่สี่ครับในท้องครับ
ตัวซีในท้อง
ครับผมผสมกับเจ้าไม้ท้องเจ้าไม้
พอ นี่คือตัวที่สามเนาะติดเพิ่นมา
ตัวที่สามครับติดทุนมาครับ
ตัวที่สองกับใครออกไปจากนี้แหละครับ
ครับผมขายออกจากนี้ครับ
เห็นอยู่ผมก็เห็นอยู่ครับ สูง151เนาะ
ครับผม
151ครับ ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้อง2 เดือนครับกับเจ้าไม้ครับผม
ท้อง2 เดือนครับตรวจท้องแล้วเนาะ
ตรวจท้องแอนเดอร์ซาวเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจยุคอกเขาเลยเนาะ
ตรวจอยู่ข้อเขาครับผม
นี่ครับเพื่อความชัดเจนเขาต้องตรวจอยู่นี่ซื้อมาเพื่อรับประกันเราก็ตามครับตรวจไม่อีกทีนึงครับนี่ครับเอาปล่อยเป็นชิ้นอย่างใช่หรอครับ
ครับผม ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกเก่าเจริญนะครับไอ้
โอ้ตัวดีมาก
ครับผม
กระดูกแข้งขา ใหญ่อ่างเลือกสีสวยสีออกเหลืองหุยสีดอกเล้า
ครับผม
เรื่องความสูงบ้งสืบครับแม่151รับรองว่าเกินแม่แหละครับ
ครับผม
ควายแม่ใหญ่ๆ151หายากนี่ครับ
เก่าเจริญแท้ครับ ครับผมเก่าเจริญแท้เลยครับตัวนี้ครับผม
เพราะว่าควายชุดนี้ผมเห็นตั้งแต่มือแรกที่เขาขายไปตัวก้อนเนาะ
แมนครับผม
ตั้งแต่ลูกตัวที่สองของเพิ่นติดไป
ลูกบิ๊กอุทัย้
ตัวผู เนาะ
ตัวแม่ครับผม
ตัวเมียเนาะขายไป
ขายสาวน้อยเหมือนร้อยเกินครับตัวนั้น
ตัวนั้นอยู่น้ำเพิ่นเนาะคือมันขายไปแล้วบุ
แมนครับผม บอครับเพิ่นจะเป็นแม่บอกครับผม
ผมตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวนี้เอื้อยเพิ่นอายุ16 17 เดือนสูงร้อยเกือบ141แล้วครับผม
นี่ครับ11 เดือน10เท่าไหร่เดือนก่อน
16 17 เดือนบอครับอัน
อ๋อเอื้อยตัวนั่นเอื้อยตัวก้อนนู่น
เอื้อยตัวนี้แหละครับผม
เราตัวนี้เป็นตัวที่สาม
ครับผม
ตัวที่สาม นี่ครับตัวที่สาม ยังท่านได้สนเขานะครับอายุบอท่านได้ยังกินนมอยู่ยังดูดนมแม่อยู่
ครับผม ดูดนมอยู่ครับผม
ยังดูดนมแม่อยู่ถือว่าลูกโตดีมากละ
ตัวนี้ได้4 เดือนที่เขาหาเดือนแล้วครับไอ้
ไรเนี่ยไรเนี่ย ไรเนี่ย สิเข้า5 เดือนแล้ว5 เดือนแล้วเนาะ
ครับผมจะเข้า5 เดือนแล้วครับ
สิเข้า5 เดือนแล้วครับเบิ้งครับนี่มาแล้ว
ผู้ใดที่อยากเอาไปพัฒนาเพื่ออยากเห็น160ครับผมต้อง
มีโอกาส
เอาตัวนี้ครับ
แมนพอเมียเพิ่นน่ะยืนพื้นให้เรา151
แมนครับ
แม่เพิ่นก็คือบาล่ะครับเลี้ยงลูก3 เลี้ยงลูก2ตัวติดกับตัวในท้องอีกมันก็อยากสูบๆจังไดขาดน้ำเลี้ยงจังน้อย
ครับ ครับผม
ขาดน้ำเลี้ยงน้อยแต่บ่ใช่ปัญหาครับ
เรื่องมีปัญหา อันนั้นบ่มีครับเพราะว่าผมมีภาพตอนเพิ่นอ้วนไงนะครับผมว่าหันมันอึดหยาไอ้
แม่นครับ บ่ใช่ปัญหาหรอกครับขอให้เพิ่นท้องขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เต็มขึ้นมาเอง
ครับ
ควายบ่ได้เป็นโรคเป็นหยังทั้งสิ้นครับเลี้ยงลูกแล้วก็อยู่หม่องกินหญ้าบ่ดีปานใด
ครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่งมีหยา
ไว้หนามาครับเบิ่งมันกินรถครับกินจังซี่บ่จ้อยหรอกครับ เอาไปก็บ่ต้องไปฉีดหวานฉีดยาหยังดอกเด้อครับเพราะว่าเพิ่นท้องเราไปกินแต่หญ้ากับเฟียงก็พอแล้วล่ะหัวอาหารเสริมจังน้อยเบิ่งครับ
ครับผม
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
เชื่องครับควายตัวนี้สามารถขี่ได้ครับไอ้
ขี่ได้เนาะตัวเมียตัวเนี้ย
ขี่ได้ครับผมเคยขี่อยู่ครับตัวนี้ครับ
ผมเคยเห็นคลิปลงคลิปเลี้ยวตัวนี้ครับตั้งแต่ก่อนที่ขออนุญาตเอ่ยซื้อสาวน้อยมันเกินเป็นสิมาเอา
แมนครับ ครับ
ผมได้เห็นคลิปลงคลิปเลี้ยวอยู่ครับ ขอฟังราคาครับเปิดเท่าไหร่ครับโคมนี่
ตัวนี้เปิดอยู่ 149,000 บาทครับผม
3หัวใจครับแม่สูง 151แม่ท้องอีกครับ
ครับผม ครับผม ผู้ใดเสียเอาลูกไปพัฒนาต่อก็ได้แล้วก็ตกลูกอีกได้ถึง3นะครับ
โอ้ใส่แยงสิหาบ่ไงครับส่วนหลายเขาก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ติดท้องบ่ได้ติดลูก
ครับผม
ให้เอาไปรุ่นเองไปผสมเองเสียเวลาเลี้ยงอีกเป็นปีนะครับเพื่อตกลูกแต่นี่3หัวใจไหมครับติดลูกมาแล้วแล้วก็ในท้องอีกไหมครับ
ครับ บ่ต้องห่วงครับว่าลูกว่าสิฮอด150บ่น้อยเนาะ
ในราคาที่พอซื้อมาก โอ้ยเกิน
ครับผม
น่าจะเกิน150 แน่นอนล่ะ
พอกับเก่าเจริญนะครับผม
แน่นเกิน150แน่นอน เนี่ยครับ ซื้อโคมนี่จบเลยโคมนี่โคมเดียวจบเลยครับผู้ใดสิพัฒนาหาควายหยัก
ครับผม ครับ
โคมนี่โคมเดียวจบเลยบ่ต้องไปลุ้นบ่ต้องไปห่วงว่ามันสิผสมติดยากควายแม่ใหญ่ๆโค้งๆย่านผสมติดยากแม่อ้วนกับย่านเป็นหมันย่านเป็นนั่นเป็นนี่โคมนี่จบครับได้ลูกติดเราในท้องอีก ในราคา 140,000 เท่าไหร่ครับ
149,000 บาทครับ
149,000นี่ไปลงราคาควายเพิ่น
ครับผมเมื่อนั้นผมเห็นได้เพิ่มนี่อันมาช่อง
เห็นว่าพอ
มาคอกผมมีแต่สิรถ
มาขอคุณลุงยังไหนไปลงราคา
<laughs> มาคอกผมมีแต่สิรถคอกผู้อื่นมีแต่สิเพิ่ม
โทรมาต่อครับโทรมา
ครับผม
เชียร์มากๆกับโคมนี่เชียร์เพราะว่า
แมน
โดนๆเขายังได้ใส่ใหญ่ๆมา
ลูกเพิ่นนี่ผมขายไปเกือบ 200,000 นี่ครับเอื้อยตัวนั้นครับ
แม่นครับ ผมเห็นเบิดครับควายชุดนี้ผมเห็นเบิด
ครับการันตีเลย การันตีเรื่องลูกเลยครับการใจลูกครับ
ผมเห็นเบิดครับเห็นแต่ลูกแรกๆเพิ่นบุละเห็นการซื้อขายซื้อไปซื้อมาเห็นเบิดครับ
ครับ
วันนี้เขาก็เป็นโอกาสดีนำคืนมา
ครับ
ในช่วงที่ราคาควายที่พอซื้อได้
ครับผม
เป็นช่วงราคาควายเรียนๆซื้อบ่ได้ครับชุด3หัวใจสูง151ทั้งที่นะครับ
ครับ
เขานำของมาในช่วงที่ราคากำลังดีกำลังขึ้นเลยล่ะ
ครับ
ช่วง ฝนลงหญ้าหลายครับ
ครับ เพิ่นแม่เพิ่นติดสายมูล่าหน่อยนะครับ
ซื้อไปครับ
ต้องเอาใจครับ
ติดเมียเพิ่นเนาะแต่ว่าอัตลักษณ์ควายไทยมาครบครับอัตลักษณ์มาครบ
มาครบแล้วครับเพิ่นพามาสั้นหนึ่งแล้วบัดนี้ลูกเพิ่นนี่ออกไทยเหมือนแล้วครับ แล้วก็บ่ต้องห่วงครับเรื่องลูกของเพิ่นที่การจ่ายน้ำนมได้เนาะอีกสั้นหนึ่งอีกพอเพิ่นได้ทั้งเสื้อทั้งแม่มาแล้ว
แม่นครับ เบิ้งฐานเต้านมบนรถใหญ่ ทรงลูกดี บ่ชัดเจนจังไดแนะนำหมอเบิ้งอยู่ข้อครับใหญ่
ครับผมแนะนำมาอยู่ข้อครับ
ใหญ่ผมว่ามาเบิ้งแล้ว หนีบ่ออกหรอกครับสวยก็ในกล้องแน่นอน
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไอ้ ประกันตำหนิ
ควายนี่เป็นควายเก่าสร้างตีครับว่องห่วงครับตากล้องกระถินตั้งแต่มือแรกพุ่นละครับ
แม่นครับ เป็นน้ำกลับขึ้นมาครับ
บ่ดีอีหลีบ่คุ้มอีหลีบ่เคลียร์ครับเพราะว่าราคานี่ตั้งแต่แม่ท้อง150เพิ่นก็ขายราคานี้แล้วครับ อันนี้ได้ลูกติดไปนะไหมครับ
แม่นตัวได้พร้อมที่ไอ้บ่นว่าห้องซื่อๆเด้
บ่ต่อกับส่งฟรีไปเลยครับ
ครับครับ
ส่งฟรีไปเลย
ครับ
ส่งฟรีถึงหน้าคอกหน้าหลักไปเลยครับ เอาครับงามงามงามเคลียร์ครับ ตัวต่อไปแล้วครับ ครับสร้างตีตัวสุดท้ายเฮาปิดท้ายรายการ
ครับผมตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับเป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับผม
สายเบิ่มครับสายเนื้อสายหนัง
แม่นะครับ ครับผม แต่ตัวนี้เพิ่นเป็นสั้นเหรียญสั้นหลานเพิ่นละครับ ความหมายเพิ่นว่าเพิ่นติดเพชรอุดรมานะครับ
ติดสายเพชรอุดร
แม่นครับผู้เฒ่าเพิ่นว่า
เบิ้งหม่องใดสายเพชรอุดร
ผมก็ว่าเบื้องเนื้อหนังต้นโต
เนื้อหนังต้นโต
ครับผม
เจ้าเนื้อเจ้าหนัง
ครับผมแล้วก็หูเพิ่นนี่คือฟอนล้ำครับผม
หูฟันล้ำ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะโตเฉพาะสายพันธุ์เพิ่น
แม่นครับ หูเพิ่นนี่ฟอนล้ำทั้งสองข้างครับใบหูใหญ่ใบหูใบตองซาดนะครับไอ้
นี่เขาตำราผู้เฒ่า
แม่นครับ
กระบาลเขา กระบาลเปิดกว้างโค้นเขาใหญ่
ครับ ครับ
กะโหลกกระบาลใหญ่ครับเนื้อหนังหนาซ่าใหญ่เราความหนาของเพิ่นครับเบิ้งไหลลงมาครับเอือกมะพร้าวหนา ไหลหนากว้าง
ครับ
งามครับสาวนี่อายุประมาณจักเดือนกว่าครับ
ตัวนี้20 เดือนครับไอ้
โอ้พอผสมแล้วตอนนี้
ครับผม 20เดือน
เอาเบื้องด้านข้างครับ
ฟันน้ำนมนะครับแน่นอิงติ้งครับฟันน้ำนม
บางคนเพิ่นกะ เขาเลี้ยงเอาลูกเนาะเขาเลี้ยงพัฒนาเอาลูกกับ20 เดือนขึ้นกะ บางคนเพิ่นผสมเลยครับยิ่งได้ลูกไว้ยิ่งตอบแทนกำไรคืนทุนเขาเร็ว
ละยินดีละ
เพราะนั้นอย่าไปเลี้ยงโดนครับเลี้ยงเอาลูกครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ลำเนื้อลำตัวอ้างลึกเลยล่ะ
ครับผมส้นสูง137นะครับ
เอายางวนลงไปครับเบื้องไทย สายเพชรอุดรเขาครับสาย
ครับผม เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านครับ
นี่เรื่องความอ้างเจ้าเนื้อเจ้าหนังบ้องเสือไปแล้วครับมาเต็ม ขอซูมยังน้อยครับ ท้ายหางสวยภูหางยาวเลยคอครับ ยางมาครับ เปิดแบงค์เลยครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่50,000ครับผม
50,000ครับ
ครับผม
50,000ถ้วนๆเลยครับพันธุกรรมชัดเจนแล้วครับ
ครับผม ราคาต่อรองได้คุยกันได้ครับผม อันนี้ผู้มักน้ำครับ
สายพัฒนาบ่ควรพลาดครับเอาไปตั้งเราตั้งกอการที่จะไปผสมกับพ่อพันธุ์ใดเฮาฮู้สายแล้วเฮาไปไขว้สายเอาไปบิดสายมันสิเฮ็ดง่าย
แม่ครับ
มันสิเฮ็ดง่ายมันสิบ่ซ้ำสายเก่าครับ
ครับ
นี่
ควายหนาควายลึกครับแล้วก็กระดูกใหญ่ครับผม
นี่ครับสายอีสานมันเฮามักความหนาความอ่างความลึกจังซี่ครับตอบแทนเนื้ออัตราการเลี้ยงเนื้อมาดีครับ กินหน่อยๆแต่อ้วนแต่ใหญ่กว่าหมูนี่ เอาครับสร้างตีให้เบอร์โทรกับโปรโมชั่นการส่งฟรีนะครับ
ครับผม เบอร์โทรของผม 0943824881 ครับผมเบอร์ ID Line นะครับ
ID Line ตัวนี้เลย
ครับผมโปรโมชั่นของผมก็คือส่งฟรี150
ครับผม
โลนะครับผมหันใกล้ๆก็สามารถโทรคุยกันได้ครับผมเหนือใต้
ต่อบ่หลายก็ส่งฮอดหมองหมดละ
ครับผม
150 โลก็ครอบคลุมแถบภาคอีสานเท่าไหร่ครับ
ครับผมไว้ทุกตัวรับประกันทุกตัวด้วยครับผม
รับประกันทั้งช่องกับรับประกันว่าตรงปกทุกตัวสวยกว่าในกล้องแน่นอนครับ
ออกใบให้นะครับออกใบให้
มีใบซื้อขายให้ครับ
ใบซื้อขาย
ทั้งช่องครับมีระบุระยะเวลาการซื้อการขายถือว่าเป็นผลดีทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขายครับเอาไปกับฮูที่ ไปที่ม้าชัดเจนครับ
ครับผม
มักตัวใดโทรมาสอบถามต่อรองครับราคาเขาเปิดไว้ให้ต่อครับมองเอามีดอก
ครับผม
หรือบ่สะดวกก็โอนมาจำ ที่เหลือเก็บไปทางหรือผู้ใดสะดวกก็เชิญหน้าคอกหน้าฟาร์มเลยครับ
ได้ครับ
ต่อได้หลายเอารถมาใส่หังต่อได้หลายบาทครับ
ครับ เหมาได้ทั้งรถหลายได้
แม่นบ่ผู้ใดยกไปตั้งคอกตั้งฟาร์มชุดนี้ถือว่าคุ้มแล้วว่าอายไผเลยแม่
เป็นอย่างไม่ได้เสียค่ารถหลายหม่องนะ
อ๋อที่ <laughs> เอาไปพร้อมกันค่ารถเทียเดียว
หม่องมาทำไม่ยุ่งเลย
เนี่ยครับ โอเคครับวันนี้ฝากไว้พี่น้องเอาเบื้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณสร้างตีครับ
ครับขอบคุณครับผม